สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเราจะมาถักใบไม้โครเชต์แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้ลวดเป็นส่วนประกอบนะแบบนี้ง่ายมากและก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มหัดถักใบไม้กันนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้พี่อ้อก็จะถักไว้2ขนาดก็คือขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ซึ่งขยับไซส์ขึ้นมาเล็กน้อยนะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อใช้ไหมพรมขนาด4พายตัวนี้เป็นอะคริลิก 100% นะจ๊ะแล้วก็เลือกใช้เข็มโครเชต์ 1.50 มิล มีเข็มสอดสำหรับสอดเก็บชิ้นงาน แล้วก็มีกรรไกร ไว้ตัดชิ้นงานมีไฟแช็กสำหรับลนขนของชิ้นงานเนื่องจากลักษณะของไหมพรมเนี่ยเขาจะมีขนค่อนข้างเยอะดังนั้นก่อนที่เราจะนำไปตกแต่งชิ้นงานเราก็ควรจะเก็บ ขนริมๆนี้ให้เรียบร้อยนะ พี่อ้อขอฝากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะก่อนที่เราจะลงมือถักกันถ้าทุกท่านเห็นเล็บหรือว่านิ้วพี่อ้อเป็นขุยๆเสียหายแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ เพราะว่าพี่อ้อไปทำสวนมะลิมาแล้วก็ส่วนหนึ่งช่วงนี้ก็ทำดอกกุหลาบใช้ลวดค่อนข้างเยอะ เล็บก็ค่อนข้างจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะแต่เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันพอหยุดถักพวกดอกกุหลาบหรือว่าทำสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ก็น่าจะปรับเข้ามาสู่ปกตินะจ๊ะ ไม่ต้องดราม่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยดีกว่า มาจ้าสำหรับคลิปนี้นะเราสาธิต ตัวนี้ก่อนตัวใบเล็กนะ ใบเล็กเนี่ยพี่อ้อก็จะถักด้วยโซ่9ขึ้นโซ่9นะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราก็จะนับโซ่ถอยหลังมา 1 2 3 พี่อ้อจะลงหลักที่3นะ แล้วก็ถัก single crochet หรือว่าฟักธรรมดาลงไป 1 ครั้ง ต่อไปหลักที่2ถักด้วยพอครึ่งคอหรือ half double crochet ก็คือพันหัวเข็ม แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้ หลักต่อไป ถักด้วยพอหนึ่งคอหรือ double crochet แบบนี้นะจ๊ะ หลักต่อไป ถักด้วยพอหนึ่งคอหรือ double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกัน เขาจะอยู่ส่วนกลางพอดี หลักต่อไป ถักด้วยพอหนึ่งคอหรือ double crochet 1ครั้ง หลักต่อไป ถักด้วยพอครึ่งคอหรือ half double crochet 1ครั้ง หลักต่อไป ถักด้วย single crochet หรือฟักธรรมดา 1ครั้งแล้วนะ ต่อไปเราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก single crochet หรือควักธรรมดาอีก1ครั้งลงในหลักเดิม ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเริ่มถักย้อนกลับ ส่วนปลายไหมที่เหลือเนี่ยเราสามารถถักทับไปได้เลย หลักต่อไปนะก็คือถักด้วย half double crochet หรือพอครึ่งคอนั่นเองที่คนไทยเราเรียก หลักต่อไป ถักด้วยพอหนึ่งคอหรือ double crochet 1ครั้ง หลักต่อไป ถักด้วยพอหนึ่งคอ2ครั้ง ในหลักเดียวกัน เนี่ยตรงกลางเขาจะขยายออกกว้างๆแบบนี้นะ หลักต่อไป ถักด้วย พอหนึ่งคอหรือ double crochet นั่นเอง หลักต่อไป ถักด้วย half double crochet หรือพอครึ่งคอ หลักต่อไปถักด้วย single crochet หรือว่าฟักธรรมดานะ หลักสุดท้าย ตรงนี้ไม่มีหลักแล้วนะ สุดท้ายเราก็จะเลื่อนห่วงตรงนี้ หรือเราเรียกว่า slip stitch นั่นเอง ดึงไหมผ่านออกมา ก็จะได้ลักษณะหรือว่ารูปทรงแบบนี้ นี่คือใบเล็ก จบแล้ว ง่ายมาก ตรงนี้เราถักโซ่หนึ่งล็อกไว้แล้วก็ ตัดไหมออก แบบนี้ ก็จะได้ใบลักษณะนี้แล้วเราก็เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงาน ใช้เข็มนะ เข็มแบบนี้ เข็มขนาดที่เราสามารถสอดเก็บ ไหมพรมได้นี่เป็นส่วนด้านหน้านะ ส่วนนี้ก็คือด้านหลังพี่อ้อก็จะเก็บเข้าไป ใต้หลัก เก็บแบบไหนก็ได้ที่เราไม่ให้ไหมเขาหลุดออกมานะ เก็บไปสัก2 3 4รอบแล้วแต่เรา ลองเก็บดู ช่วงนี้ที่บ้านพี่อ้อเขามี งานวัดประจำปีที่พระอารามหลวงวัดคลองวานเนาะ ก็อาจจะมีเสียงดังเข้ามาบ้าง พี่อ้อจะเก็บมาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเก็บไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ตัดปลายไหมออก แล้วก็พลิกกลับมาดู นี่ ลักษณะของใบเขาก็จะออกมาประมาณนี้ บางท่านสะดวกอาจจะเอาฝั่งนี้ไว้ด้านบนก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ อย่างที่พี่อ้อบอกขึ้นอยู่ ขอโทษจ้ะอย่างที่พี่อ้อบอกขึ้นอยู่กับลักษณะชิ้นงานของเราเองที่เราจะนำไปปรับใช้นะ ทุกท่านสังเกตไหมว่าเขาจะมีขน แบบเนี้ย เยอะแยะเลยนี่เป็นส่วนของไหมพรมเรามาต่อกัน ด้วยไซส์นี้นะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เนี่ยพี่อ้อจะใช้ไหมสีนี้ เพราะว่าน่าจะเห็นชัดกว่าสีเขียวนะ ในส่วนของขนาดใหญ่ที่เราปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยพี่อ้อจะขึ้นต้นโดยการถักโซ่11หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11แล้วเหมือนเดิมค่ะนับถอยมา1 2 3มาหลักที่3หรือใครจะใช้หลักที่2ก็ได้นะ แล้วแต่เรานะจ๊ะ หลักแรกถักไปแล้วควักธรรมดาหรือ single crochet หลักที่2ถักด้วย half double crochet หรือพอครึ่งคอ ต่อไปหลักที่3ถักด้วย double crochet แบบนี้นะ หลักต่อไป ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet ปลดออกมาแบบนี้นะจ๊ะ หลักต่อไปถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet เราจะถัก2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะ1ครั้งแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่2หลักต่อไปถักด้วย พอสองคอหรือ treble crochet 1ครั้ง กีบเขาก็จะอ้วนๆหน่อยนะ หลักต่อไปถักด้วย double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอ หลักต่อไปถักด้วย พอครึ่งคอหรือ half double crochet หลักสุดท้าย ถักด้วย single crochet 1ครั้งก่อนนะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นถัก single crochet อีก1ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน แล้วเราก็จะเริ่มถักย้อนกลับเหมือนเดิม หลักแรกที่เราย้อน เราถักด้วย half double crochet หรือพอครึ่งคอ หลักถัดไปถักด้วย single ขอโทษจ้ะ ลืมขอโทษนะ หลักต่อไปถักด้วย double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งนะจ๊ะ หลักต่อไปนะจ๊ะ ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet หนึ่งครั้ง หลักต่อไปถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet เราถักสองครั้งลงในหลักเดียวกัน หนึ่งแล้วนะจ๊ะ หลักที่สอง หลักต่อไป ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet หนึ่งครั้ง หลักต่อไปถักด้วยพอหนึ่งคอหรือ double crochet หลักต่อไป ถักด้วย half double crochet หรือพอครึ่งคอ หลักต่อไปถักด้วย single crochet หลานสาวข้างบ้านเสียงดังมาก เรียก ลูกชาย หลักต่อไป มาที่หลักนี้เลยนะ หลักสุดท้ายซึ่งเราจะจบ พอได้แบบนี้แล้วนะเราจะจบด้วยการ เลื่อนห่วง หรือ slip stitch นั่นเองแล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ตัดไหมออกรูปทรงก็จะออกมาลักษณะนี้ เห็นไหมจ๊ะถักง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว หลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานพี่อ้อสาธิตวิธีการเก็บให้ดูแล้วนะ ใน ใบขนาดเล็ก ใบนี้ เทียบความแตกต่างให้ดูนะตัวนี้เราลนขนไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะแต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ลนขนออกเห็นไหมจ๊ะขนเขาค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวเราลองลนขนดูพี่อ้อจะใช้ไฟแช็กนะหรือใครสะดวก ใช้เป็นเทียนแต่เทียนกลัวว่าเขาจะดำนะ ใช้เป็นไฟแช็กหรือไม่ก็ใครที่มีเครื่องเป่าลมร้อนก็สามารถใช้ได้ เวลาเราลนขนเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะถ้ามีลมก็อาจจะทำให้ชิ้นงานเสียหายได้ ลนเร็วๆแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนถ้าเราต้องการให้ใบเขาเรียบเราก็สามารถใช้ ที่หนีบผม หนีบได้ เนี่ยพอลนออกมาแล้วเขาก็จะเรียบแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังเราอาจจะเห็นอยู่บ้างเล็กน้อยเราก็ลนเร็วๆแบบนี้เลย ก็พอใช้ได้ หลังจากลนขนแล้ว ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ลักษณะก็จะออกมาแบบนี้นะลองถักกันดูนะจ๊ะใบนี้ถักง่ายแล้วก็ถักเร็วเราก็ลองนำไปปรับใช้กับชิ้นงานต่างๆ ที่เราจะถักกันนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับวิธีการถักใบไม้แบบง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นพี่อ้อขอขอบคุณทุกการรับชมและทุกกำลังใจนะจ๊ะพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆลองหัดถักกันนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะสวัสดีจ้า